โอ้ยตัวหนูก็เสียดายมากเพิ่งโพสต์เองก็แบบแต้มบุญที่สะสมมาหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันยังมีโอกาสหน้าอีกอาจจะได้แบบร่วมงานกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างคืออาจจะเป็นข้อตกลงรายละเอียดเรื่องของงานอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นไปตามที่ทางกองแล้วก็ทางแบรนด์เขาแบบดีลกันไว้
เหตุผลหลักมันคืออะไรคะ
เหตุผล
เท่าที่ทราบมาอาจจะด้วยตัวหนูเป็นใน part ของพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้ตรงกับบริบทของงานอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เลยตามที่บอสแจ้งถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs>
ซีฮองไฮแบบโอ้ยเสียใจคือ เราก็เป็นแฟนคลับอะเนาะคนหนึ่งที่แบบว่าอย่างน้อยก็คือได้เจอไกลๆก็ยังดีกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเราเราก็ทำงานถ้าจะไม่ได้มีเวลาที่จะไปคอนเสิร์ตเลยอะไรเงี้ยค่ะก็แอบเสียดาย เสียดาย
หลายคนก็แบบว่า ลุ้นว่าโอกาสอนาคตมันจะต้องย้อนกลับมาอีกไหม
ก็รอลุ้นค่ะในอนาคตว่าจะได้มีไหมเดี๋ยวหนูต้องไปกลับไปสะสมแต้มบุญใหม่
ไปบวกเพิ่มเนาะ
<laughs> ต้องไปทำบุญเพิ่มเสียดายเสียดายค่ะ
จริงๆย้อนไปก่อนหน้าที่ตอนเราโพสต์อะค่ะมันก็จะมีเอ้ยมีดราม่าหน่อยนึงว่าเออทำไมถึงแบบรีบโพสต์แจ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่รอให้ร่วมงานกันก่อนอย่างเงี้ยเรามองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
อ่าทำไมรีบโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นสิทธิ์ของเราอ่ะคือจริงๆทำไมเราจะต้อง เชื่อว่าใครหลายๆคนน่ะถ้าเป็นแฟนคลับเราได้อยู่ตรงที่เราแบบเฮ้ยเราทราบข่าวมาว่าเราได้ทุกคนก็ต้องดีใจเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะได้ดีใจหนูกับตลกกับดราม่าที่เกิดขึ้นมากกว่าว่ามันเป็นเรื่องที่แบบไร้สาระมากอะไรเงี้ย
ได้
จริงๆได้มีทราบมาก่อนหน้านั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ารอแบบเขา confirm อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวเราเราก็อย่างที่เราแจ้งไปว่าเรายังไม่ได้ทราบว่าร่วมงานแบบไหนอาจจะได้แบบได้เจอหรือว่าได้แบบ
รอ
meet and greet หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยใช่
แต่ก็คือไม่ได้นอยกับตรงเรื่องดราม่าที่มันตามมาตอนนั้นเนาะ
อ๋อไม่ ก็ไม่รู้ว่าจะไปนอยทำไมอ่ะเพราะว่าเราก็ห้ามความคิดคนไม่ได้แต่เราเข้าใจนะว่าแฟนคลับเขาก็อาจจะมีไม่ใช่ทุกคนไม่ได้เหมารวมนะว่าคนที่เขาหวงหรือคนที่เขาอาจจะใช้อารมณ์ในการแบบ ตัดสินเราเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
เวลาแบบอิงฟ้าทำอะไรก็โดนแบบ
จะเป็นดราม่า
มันชินแล้วอ่ะ <laughs> มันก็เริ่มจะชินแล้วอ่ะเพราะว่าเหมือน บางทียังพูดกับพี่ๆเลยว่าเฮ้ยวันไหนถ้าเราไม่โดนดราม่านี่มันแปลกๆนะวันนี้มันมีอะไรหรือเปล่าก็มีทุกวันจริงๆไม่เคยได้พักเลย
จริงๆยังเข้าไปอ่านพวกคอมเมนต์หรืออะไรไหมคะหรือเลือกที่จะแบบไม่ดูเลย
เริ่มชินละ ตอนช่วงที่เรา hurt หนักก็เลือกที่จะไม่อ่านไม่ดูเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าไหนเราตัดได้เราก็ตัดเพราะเรารู้แล้วว่าสมมติว่าเราเจอการพาดหัวข่าวที่ไม่น่ารักรู้อยู่แล้วคอมเมนต์จะต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เลยเลือกที่แต่ว่าหลังๆมาเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มมีภูมิคุ้มกันในตัวเองค่อนข้างสูงวันนี้มันจะอ่านเราก็ขำอะไรเงี้ยก็ปล่อยผ่านไม่อะไร
รับมือกับมันได้แค่ไหนคะจริงๆอะกับใครก็ไม่รู้บางครั้งที่แบบ
การจัดการ จัดการสิ่งที่เราต้องเจอ
จริงๆหนูว่าไม่มีใครจัดการได้100%มันก็แอบจะมีบ้างที่บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเกินไปหรือเปล่านะกับบางคอมเมนต์บางทีเรารู้สึกว่า ฟ้องดีไหมสักเคสหนึ่งเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราแบบเข้าไปดูแต่ละคนแล้วรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรหรอกปล่อยผ่านไป ก็คือไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ค่าเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอันไหนที่เกินขอบเขตล่วงเกินเราหรือล่วงเกินครอบครัวเราเนี่ยก็ว่ากันอีกทีหนึ่งในการจัดการ